เท่าไหร่
ครับ ตอบได้ครับขอบคุณท่านผู้ถือหุ้นครับเป็นสิ่งที่สำคัญครับเมื่อกี้อย่างที่ทางคุณอารีวงศ์ได้พูดไว้เป็นสถานะสำคัญแล้วก็เราคิดอยู่ตลอดนะครับตอนนี้ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยสิ่งที่บริษัทได้ถ้าเกิดมีการอนุมัติในวันนี้แล้วเนี่ยคงต้องมีการยื่นในการเสนอซื้อ Tender Offer ในส่วนที่เหลือนะครับซึ่งวันนั้นเองเราจะทราบแน่นอนครับว่าบริษัทจะถือหุ้น Big C กี่เปอร์เซ็นต์และเงินที่ต้องใช้จะเป็นจำนวนกี่บาทแน่นอนนะครับซึ่งในวันนั้นเองเนี่ยถ้ามีความจำเป็นที่ต้องเพิ่มทุนขนาดไหนอย่างไรเนี่ยบริษัทก็จะนำกลับมาเสนอผู้ถือหุ้นเพื่อพิจารณาอนุมัติเพิ่มทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ได้เรียนท่านว่าตรงนี้เนี่ยเราเดินก้าวนี้เรารอผลของ Tender Offer มาแล้วเนี่ยได้นำรายละเอียดเข้ามาพอทราบจำนวนเงินบาทที่แน่นอนแล้วเนี่ยจะได้กลับมาเสนอผู้ถือหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่ออนุมัตินะครับ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจนิดเวลาคำว่าทำ tender offer เนี่ยแปลว่า ทางฝ่ายคนที่ทำ tender offer ในกรณีนี้เนี่ยจะเป็นBJC หรือบริษัทลูกของ BJC เราเนี่ยเป็นคนเสนอไว้ส่วนจะมีใครมาขายหรือไม่เนี่ยไม่ทราบ และกฎหมายไม่ได้บังคับให้เขาต้องขายแต่กฎหมายบังคับให้ต้องทำคำเสนอซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะนี้มันอาจจะได้มาหรือไม่ได้มาเลยก็ได้หรือจะได้มาเท่าไหร่ก็ได้ทั้งสิ้นจนกว่าจะถึงวันที่ปิดระยะเวลาเสนอซื้อถึงจะทราบในวันนั้น ว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ แต่ถ้าตอบผู้ถือหุ้นในขณะนี้ก็คือว่าในทางกฎหมายเนี่ยบังคับว่าเราต้องมีเงินเพียงพอที่จะซื้อขึ้นไปถึง100นะครับแต่เราจะใช้เท่าไหร่เนี่ยเราไม่ทราบนะครับในขณะนี้ก็คือว่า เพื่อปิดดีลตรงนี้และถ้าผู้ถือหุ้นอนุมัติเนี่ยนะครับซึ่งจะมีการอนุมัติต้องอนุมัติต่อเนื่องด้วยของการทำ tender offer ก็คือว่าเราเตรียมไว้พอแน่นอนนะครับ มีคำถามในเชิงธุรกิจอีกไหมครับครับผมเชิญครับ
คมสัน ออนพิพันธ์ผู้ถือหุ้นนะครับรบกวนสอบถามนิดนึงก็คือว่าภายหลังจากการได้ Big C มาแล้วเนี่ยทาง BJC มีนโยบาย เกี่ยวกับการขยายตัวของตัว Big C ยังไงเพราะว่าก็คือว่า อาจจะยกตัวอย่างที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเคสเร็วๆนี้มีการที่ซีแพลซื้อแมคโครซึ่งหลังจากที่การซื้อแมคโครเสร็จสิ้นเนี่ยรูปแบบการขยายสาขาของแมคโครจะเร็วกว่าเดิมมากเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเนื่องด้วยว่าโอเคเขามีข้อจำกัดเรื่องการหาที่ดินหรือว่าเนื่องด้วยว่าโอเคเรื่องการวิเคราะห์ผลตอบแทนการลงทุนที่เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับคืออยากทราบว่าความตั้งใจของเครือเนี่ยมีความตั้งใจที่จะขยาย ตัวธุรกิจของ Big C ในระดับที่เร็วมากขึ้นเป็นก้าวกระโดดจากเดิมเลยหรือเปล่าเพราะอันนี้เป็นข้อหนึ่งนะครับแล้วข้อที่สองคืออันนี้เป็นคอมเมนต์เข้าใจว่าแต่ละท่านเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถอยู่แล้วนะครับอยากสอบถามว่าคือเราจะได้ยินหลายๆคนพูดถึงดีลนี้มากว่าเอ๊ะ Big C เนี่ยเป็นธุรกิจที่อยู่เนี่ยว่าอยู่ที่ปลาย S curve นะครับคือมันเติบโตมาถึงจุดที่เรียกว่าโตมากแล้วในเมืองไทยแล้วก็ ปีหลังๆเนี่ยไฮเปอร์มาร์ทเขาก็ขยายช้าลงมากนะครับคืออยากจะมองว่าทางเครือเนี่ยมีแนวคิดยังไงกับเรื่องตรงนี้แล้วก็มีแผนที่จะสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจยังไงขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับก็เป็นคำถามที่ดีนะครับแล้วก็เข้าไปสู่หัวใจของการทำธุรกิจนะครับต้องขอบคุณผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับในส่วนของธุรกิจ Big C เนี่ยแน่นอนครับคือ BJC กับ Big C เนี่ยเราเองเนี่ยในส่วน BJC ก็ตั้งเป้าหมายนะในเรื่องการลงทุนใดๆก็ตามเนี่ยสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นนะครับการที่ในกรณีถ้าวันนี้เนี่ยอนุมัติในการทำธุรกรรมแล้วเนี่ยก็ต้องมีการจัดทีมเข้าไปนะครับร่วมในส่วนของทีมผู้บริหารเดิมซึ่งมีคุณภาพนะครับแล้วก็ช่วยกันในการที่ขยาย ธุรกิจในส่วนของ Big C เนี่ยให้มีความเติบโตมากขึ้นอยู่แล้วนะครับคือเดิมจากที่เราได้สัมผัสเนี่ยคือธุรกิจเดิมใดก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมดที่มีการจะเปลี่ยนเจ้าของเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลกระทบอยู่แล้วด้วยในระดับหนึ่งนะครับในปัจจุบันตอนนี้ในเรื่องของความเสี่ยงในการที่มีการเปลี่ยนเจ้าของนี้ได้จบแล้วในกรณีที่สามารถ BJC สามารถเข้าไปทำได้เนี่ยก็สามารถทำให้ภาพรวมธุรกิจหนึ่งมีความแน่นอน มากขึ้น2เนี่ย BJC เป็นส่วนหนึ่งของ TEC Group นะครับ BJC ด้วยเนี่ยก็จะแน่นอนที่จะมีการสร้างความแข็งแกร่งให้กับทาง Big C นะครับไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของการขยายสาขานะครับช่วยในเรื่องการหาสินค้าต่างๆความเชื่อมโยงกับฐานของ BJC ที่มีการลงทุนในภูมิภาคนี้อยู่แล้วเนี่ยก็คงจะมีความเชื่อมระหว่างเวียดนามลาวกัมพูชาต่างๆให้มากขึ้นด้วยต่อไปนะครับก็นี้เป็นสิ่งที่เรียนคำถามข้อที่1นะครับ ก็ไม่ทราบว่าได้ตอบคำถามข้อที่1นะครับคือแน่นอนในเรื่องสาขาเนี่ยคงต้องมีการเร่งอยู่แล้วในเรื่องการขยายสาขานะครับประเด็นข้อที่2เนี่ยคือ เวลาคนพูดถึงว่าธุรกิจ บิ๊กซีนี่เป็นปลายน้ำผมว่าอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของบิ๊กซีที่มีการขยายตัวยากอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะครับว่าธุรกิจบิ๊กซีเนี่ยมีหลายสาขาหลายรูปแบบ การที่สาขามีหลายรูปแบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยหรือร้านไซส์ใหญ่ นะครับหรือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นร้านเล็กๆต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นการช่วยลดความเสี่ยง จากประสบการณ์ที่เราได้เข้าไปสัมผัสเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่าการขยายร้านค้าใหญ่ๆที่ 8,000 ตารางเมตรขึ้นไป 10,000 ตารางเมตรขึ้นไปแน่นอนครับในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยการขยายสาขาร้านใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยในพื้นที่บางประเภทเนี่ยทำได้ยากยกตัวอย่างในกรุงเทพนะครับกรุงเทพจะหาเนื้อที่แปลงใหญ่ขนาดนั้นในการขยายไฮเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเป็นไปได้ยากมากทีเดียวเพราะผังเมืองต่างๆนะครับแต่สิ่งที่ Big C มีเนี่ยคือ Big C เนี่ยเดิมเนี่ยได้ธุรกิจฐานที่มีความแข็งแกร่งจากคาฟูมายุคก่อน คือคาฟูเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในกรุงเทพมหานครฉะนั้นเนี่ย Big C ก็ได้มรดกตรงนี้เข้ามาทำให้ฐานร้านใหญ่ของ Big C เนี่ยแข็งแกร่งมากอันดับต้นๆในส่วนของผู้เล่นนะครับในเมืองไทยนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ย ในส่วนตรงนี้เนี่ย Big C ยังมีร้าน ที่เป็นไฮบริดนะครับร้านค้าปลีกค้าส่ง ยังมีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่ยังมีโอกาสช่องทางในการขยายได้มากขึ้นด้วยแล้วก็มีร้านสะดวกซื้อซึ่งวันนี้จะได้เห็นนะครับมินิบิ๊กซีนะครับซึ่งมาออกแฟรนไชส์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนครับก็ต้องมีการที่จะเร่งในเรื่องของการขยายสาขาด้วยนะครับแล้วก็ที่ผมเองเราเองก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นในเรื่องของ ปลาย S curve เพราะว่า Big C ก็ยังมีการป้องกันความเสี่ยงโดยมีในเรื่องของการลงทุนในส่วนที่เป็นธุรกิจออนไลน์นะครับจะมี Big C ออนไลน์กับ C Discount นะครับซึ่งในส่วนของ Big C นี้เองก็ต่างคู่แข่งเจ้าหนึ่งซึ่งผมไม่เอ่ยนามเนี่ยก็มีการลงทุนในส่วนธุรกิจในเรื่องของออนไลน์เหมือนกันแต่เรื่องทางทีมโลจิสติกต่างๆการขนส่งเนี่ย ไม่ได้เหมือนกับ Big C ซึ่งว่าการขนส่งนี่มีความเชื่อมโยงกันนะครับการสั่งสินค้า Big C ออนไลน์สั่งหมู3กิโลสั่งทิชชู่2ม้วนเนี่ยสามารถเข้าไปหยิบที่สาขา Big C ได้นะครับหรือไม่ว่าจะเป็น C Discount ที่มีสินค้าของคนอื่นเข้ามาขายเนี่ยก็สามารถที่หรือว่าหยิบจากสาขาของ Big C 700 กว่าสาขาทั่วประเทศได้นะครับก็เลยเรียนท่านผู้ถือหุ้นว่าในส่วนธุรกิจที่ว่าเป็นปลาย S curve หรือเปล่าหรือธุรกิจอัสดงหรือเปล่าเนี่ยเรายังเชื่อว่ามีโอกาสอย่างมากนะครับแล้วก็เป็นเมื่อหนึ่งการเปลี่ยนผู้ถือหุ้นเนี่ยนิ่งแล้วเป็นส่วนของ BJC แล้วภายใต้ TVC แล้วนะครับแล้วก็ช่วยกันขยายต่อเนี่ยเราก็เชื่อมีโอกาสในการที่ทำให้ Big C มีการเติบโตด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าตอบทางคำถามทางผู้ถือหุ้นนะครับขอบคุณมากครับ
ครับมี ครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมนายห้างชัยอัครวสกุล ในนามชมรมผู้ถือหุ้นไทย ต้องกราบขออภัยไม่ได้ใส่เสื้อมา พอดีขับรถจะไปดูมอเตอร์โชว์ สมาชิกชมรมบอกว่าช่วยมา ฟัง Daily Looker จะซื้อบิ๊กซีอย่างไร พอดีมีประเด็นหนึ่งครับคุณวีระวงศ์จิตวิทยาภาพได้แจ้งเรื่องการ ต้องรับรู้ยอดรับเงินสดของบิ๊กซี ผมในฐานะของผู้ถือหุ้นก็คงต้องมากราบเรียนว่า ช่วยไปดูยอดหนี้ ของบิ๊กซีด้วยก่อนจะชำระเงินสดที่บิ๊กซีมีอยู่ สมาชิกของชมรมเป็นคู่ค้าของบิ๊กซีหลายท่าน ทำธุรกิจผ่าน บิ๊กซีหลายท่าน เหตุการณ์เกิดมาปีกว่าๆแล้ว บิ๊กซีมีการยืดชำระหนี้ ครั้งละ 10% 10% กับคู่ค้า นะครับ ตรงเนี้ยผมอยากจะให้ทาง ทีมงาน Daily Looker ไปตรวจสอบด้วยว่ามีหนี้คงค้างอยู่เท่าไหร่และเหตุใดจึงค้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงถึงกล้าพูด เพราะผมช่วงนี้จะสุ่มเสี่ยงการถูกฟ้องเยอะ หลายท่านสงสารผมเมตตาผม แล้วก็ช่วยผม วันนี้ก็อยากจะช่วย memee looker เรื่องการส่วนเขาซื้อ ปี 40 เนี่ยเป็นปีที่เราระทมขมขื่นมาก ยุโรปสหรัฐอเมริกามาช้อปปิ้งเมืองไทย แต่วันนี้ผมดีใจครับ memee looker ซื้อบิ๊กซี ตอนประมูลคาฟู ซื้อคาฟูผมยังเสียใจเลยว่าทำไมไม่มีคนไทยไปซื้อ แต่วันนี้เรารอช้านิดหนึ่ง เราได้ทั้งคาฟูและบิ๊กซีมาพร้อมกัน นะครับ ฝากนิดเดียวครับเรื่องการชำระยอดเงินสดคงค้างของบิ๊กซีอ่ะ ช่วยหักหนี้ค้างจ่ายด้วย นะครับ ถึงแม้เงินจะไม่มากแต่ชื่อเสียงหลังจากเราเข้าไปซื้อแล้ว เสียชื่อนะครับ
ครับผม
ปีกว่าแล้วอ้างว่าเงินไม่พอที่กล้าพูดเนี่ย ถูกฟ้องก็จะไปเอาให้ศาลดู ขอบพระคุณครับช่วยดูด้วยครับ
ขอบคุณนะคุณนั่งใช้เอากล้องไว้ไหนจะไปงานมอเตอร์โชว์เนี่ย
เตรียมไว้นะครับ
ปกติไปมอเตอร์โชว์มันต้องมีกล้องนะเรื่องสำคัญมากเลย
ถูกต้องครับ
งั้นก็เข้าสู่คำตอบนะครับข้อแรกผมอาจจะพูดไม่เคลียร์ ไอ้คำว่าเงินที่บอกว่าเราค้างแล้วมันมีเงินสดอยู่ในบริษัทเนี่ยเป็นเงินสดอยู่ที่เสาวนีนะครับไม่อยู่ที่บิ๊กซีเป็นเงินสดที่อยู่ที่ผู้ถือหุ้นซึ่ง ตามเงื่อนไขของสัญญาเนี่ยเขา confirm ให้เราว่ามีเงินตัวนี้อยู่จริงๆนะครับนี่ประการแรกนะครับประการที่สองการบริหารบิ๊กซีต่อไปอย่างไรเนี่ยก็ชื่อเสียงบิ๊กซีเป็นประกันนะครับต่อมาก็คุณท่านใช้พูดหลายประเด็นที่ตรงนะครับแต่ว่าเราเองเราก็ไม่อยากจะ ไปพูดอะไรตอนนี้ ข้อที่หนึ่ง บิ๊กซีกลับมาเป็นของคนไทย นะครับเพราะว่าจะอยู่ภายใต้ BJC อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว สอง การได้บิ๊กซีมาคือการได้ ทั้งบิ๊กซีและคาฟู นะครับตรงนี้เราก็ไม่ต้องพูดไปแต่ว่าคุณนั่งใช้มันเป็นประโยคเน้นเราก็เลย ตอบกลับไปบอกว่าที่คุณนั่งใช้คอมเมนต์ไว้ถูกต้องทั้งหมดนะครับขอบคุณฮะขอท่านผู้ถือท่านอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีในเชิงธุรกิจในเชิงกฎหมายจบไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของที่ปรึกษาทางการเงินอิสระนะครับซึ่งประกอบด้วยนะครับทางบริษัทนะครับหลักทรัพย์